สกุล กัญญาภัคโชว์หุ่นเป๊ะในชุดบิกินี่ทำเอาหวานใจแบงค์อาทิตย์ไม้เรียวสั่นแล้ว สวยและเซ็กซี่มากนะคะสำหรับนางแบบสาว สกุล กัญญาภัคเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะกับทริปพักผ่อนบนเกาะสมุย ต้องบอกเลยว่า สกุลทำทะเลเดือดลุกเป็นไฟจริงๆค่ะ นอกจากอากาศที่ร้อนแรงแล้วนะคะ ยังต้องชิดซ้ายค่ะให้กับชุดบิกินี่ของสกุลไปเลยละจ้า เพราะเป็นชุดที่แซ่บซีดและเซ็กซี่เบอร์แรงมากๆเลยนะคะ หลายคนเห็นแล้วต่างร้องว้าวดังๆกันเลย สวยทั้งชุดสวยทั้งคนจริงๆค่ะ และชุดนี้เองคาดว่าหวานใจอย่างแบงค์อาทิตย์ไม้เรียวในมือสั่นแน่นอนเลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบิกินี่เซตนี้ของสกุล ความสวยเต็ม10ความเผ็ดเต็มร้อยไปเลยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ